มา ตอนดึก ต้ม ต้มข้าวเปียก <laughs> ก๋วยจั๊บ ฮ้อนๆ ใส่ไข่พร้อมเลย เนี่ย หิว ดึกมากก็หิว สดร้อนๆ ใส่ไข่ใส่ไก่ มีเนื้อไก่พร้อม เนี่ย ก๋วยจั๊บ ก่อนนอนนะครับ สดร้อนๆ บางท่านก็กำลังเยี่ยมบ้านเพื่อน ช่วงนี้ ก่อนนอน ไปหารอกินน้ำ กินน้ำกินข้าวกินต้มไก่ รอไป ไปหลายบ้านอยู่ บ่ได้กินข้าว ก็เลยมาต้มก๋วยจั๊บกิน <laughs> มันดึก โอ้ย ร้อน อากาศมัน มันร้อนเลยถอดเสื้อ แฮ่งกินของร้อนร้อนบัด แฮ่งร้อนตื่ม ว่าสิเอาน้ำแข็งใส่ก็ย้านมันเย็น โอ้ เข้าท่าอยู่เลยพี่น้อง ปั่นเรือ กินคำใหญ่บ่ได้มันร้อน ช่วงนี้เจริญอาหาร ย้านจ่อย คันบ่กินก็ย้านบ่มีแรง โอ้ ไข่ อืม โอ้ย ร้อน โอเคครับ